มึงต้องเตรียมตัวเป็นผีกันนะเว้ย ผมนี่คิดแล้ว ขั้นตอนแรกเลยคือ สิ่งที่ผม เป็นผีแล้วผมไม่ทำผมไม่เอาแน่นอนคือผมไม่อยู่บ้านร้าง อ่ะมึงไปอยู่ทำไม มึงมีอิทธิฤทธิ์มึงไปอยู่บ้านร้างๆสกปรกทำไม ไอ้เหี้ยแล้วมึงเจอใครเวลามาอยู่บ้านร้างมึงคิดว่ามึงสงบไหมโจ๊กไอศครีมมาหา ไอ้เหี้ยแม่งคุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กพุทธังอรหันตังขอให้โผล่มาขอให้โผล่มาขอให้ปรากฏตัวถ้ามีวิญญาณมีออกมาจริงๆอะไรเงี้ยถ้ากูอยู่นั้นอ่ะกูจะเดินมาหาพวกมันเลยอ่ะว่าไง ผมไปไหน ผมเป็นผีแล้ว เสาร์อาทิตย์ผมไปร้าน อร่อยริมขอบเบลขอบสนาม ผมเป็นผีผมไปรวมตัวกับเพื่อนผีด้วยกัน ดูฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เด็กผีของจริง ฟอร์มกำลังดีอ้าวแล้วพูดเรื่องหลอกผมไม่อยากหลอกผมอยากเป็นผีที่ดี ผมอยากไปหาแม่ผมอยากให้หวยแม่ นึกออกไหม อยากให้ลอตเตอรี่ให้มันถูกอ่ะแต่คุณลองจินตนาการถ้าคุณเป็นผีจริงๆนะมึงเอาเลขรางวัลที่หนึ่งมาจากไหน ลูกให้หวยแม่เหรอแม่ผมก็ไม่รู้อ่ะแม่ ไอ้เหี้ยไม่รู้หรอกมึงจะรู้ยังไงไอ้เหี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นตรงนั้นอ่ะมึงมีอิทธิฤทธิ์เลยขนาดนั้นเวลาผมดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องคนที่เป็นล่าท้าผีนะ มันจะมีเรื่องของอิทธิฤทธิ์ที่ผีตามมา มีข่าวกัน ทำให้คนตาย เกิดอุบัติเหตุ เคยเห็นปะ เชี่ยมันน่ากลัวนะ ขับบิ๊กไบค์อย่างเงี้ย ปุ้งชน ถ้ากูเป็นผีนะกูหลอกไม่ทันนะเว้ย เอาเชี่ย ปุ้ง เอาเชี่ยตายแล้ว กูไม่ได้ทำอย่าโทษกู แล้วเวลา แม่งตายแบบปุ๊บเชี่ยหัวขาดกูไปดูกูเป็นผีเฮ้ยเหี้ยกูกลัว กูเป็นผีกูยังกลัวเลยเหี้ย กูไม่หลอกหรอกกูไม่ทำอะไรแย่แบบนั้นหรอก กูสื่อสารกันดีๆเจนยานทิพย์หรือพวกอะไรเขาชอบอยู่ในรายการอ่ะคุณเห็นผีอยู่ตรงนั้นไหมผมจะไปอยู่ตรงนั้นเลยแล้วผมจะกระโดดมา เปล่าอยู่ตรงนี้จ้ะ อยู่ตรงนี้จ้ะ
ยืนเดี่ยว สแตนด์อัพคอมเมดี้